ปาร์ตี้ปีใหม่ในฝันของผมก็คือผมจะให้ทุกคนนะใส่ชุดนอนนะฮะแล้วก็อยู่ที่บ้านนะฮะซูมกันแล้วก็ นอน นอนนอนเลยนอนข้ามปีเพราะว่าเราต้องพักผ่อนเพราะว่าปีนี้เราใช้ชีวิตหนัก เราก็ต้องพักผ่อนให้เยอะๆครับผมอันนี้ในฝัน ใช่เราก็ผู้ไม่ต้องใช้เราไม่เปลืองทรัพยากรอะไรด้วยเพราะว่าเรานอนอย่างเดียว ชุดบางทีไม่ต้องใส่ด้วยเผลอๆ
แต่เราซูมอยู่นะ
<laughs> อะไรนะ
แต่เราซูมอยู่นะ
เออลืม
ไม่ได้นะ
<laughs> ได้ซูมมันก็เห็นแต่หน้าไงอ่าใช่ใช่ไม่เปลืองทรัพยากรนี่
กระทรวงพลังงาน
กินก็ไม่ต้องกิน ก็นอนอย่างเดียว <laughs> อืมตีมนอนเพราะง่วง
มีใครมาชมด้วยอ่ะ
มีใครมาซูมด้วย
อยากให้ซูมอยากให้คนมัน
โอ้เพื่อนเยอะแยะเนี่ยนี่ไงเพื่อนจากกูด็อกเตอร์เดี๋ยวเขาก็ซูมกันนี่พี่ผู้กำกับเอยอะไรเอยเดี๋ยวมีเพื่อนๆมัธยมโอ้เยอะแยะโอ้
ซูมรวมกันเป็นร้อยร้อยเลย
<laughs> ใช่ใช่ก็ซูมกันนอน ประหยัดพลังงาน ครับก็ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนก็ปีนี้ขอให้ทุกคน ไปเที่ยวเยอะๆได้เที่ยวเยอะๆแล้วก็ พักผ่อนกันให้เต็มที่เพราะว่าทุกคนทำงานมาเหนื่อยมากปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ทุกคนสบายชิลๆรีแลกซ์ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะทุกคนนอนๆ
เน้นการนอน